สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ mercular.com รีวิว และในครั้งนี้เป็นคิวของหูฟังไร้สาย True Wireless รุ่นใหม่ที่เป็นการอัปเกรดจากรุ่นยอดฮิตอย่าง KZ S1 ที่ต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากด้วยจุดเด่นทั้งเรื่องการใช้งาน แนวเสียงและราคา มาคราวนี้กับรุ่นที่ 2 อย่าง KZ หรือ KZ S2 เลยครับ กับการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน มาพร้อมการเชื่อมต่อที่เสถียร ไมค์คมชัด แบตอึดขึ้น และเรื่องของเสียงที่ทำได้ดีด้วยไดรเวอร์แบบไฮบริด และจุดเด่นเรื่องราคาเพียง 1,190 บาทเท่านั้น โดยรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเลย เริ่มจากแกะกล่องออกมาเลยครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็มีตามนี้เลยครับ มาดูภาพรวมและลักษณะทั่วไปครับในรุ่น S2 นี้แม้ว่าจะมีชื่อ S2 แต่ก็มีหลายจุดที่ได้มีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงออกไป ส่วนของตัวหูฟังก็เป็นแบบ In-ear นะครับ มาในรูปทรงเดียวกับแบบ S1 เลย ต่างกันตรงที่ในรุ่นนี้บริเวณโลโก้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนูนออกมา ไม่ได้เรียบเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ส่วนท่อขับเสียงและตะแกรงใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมที่มีความทนทาน และยังดูพรีเมียมอีกด้วย เมื่อใช้งานร่วมกับจุกซิลิโคนใสทำให้มีความพรีเมียม ดูแพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เรื่องการสวมใส่นั้นเรียกได้ว่าง่ายมากๆ กระชับหูเช่นเคยด้วยขนาดที่กระทัดรัด และรูปทรงแบบ IEM ใส่สบายด้วยน้ำหนักที่เบากำลังดีเพียงข้างละ 5.2 กรัมเท่านั้น ตัวเคสครับมาครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนรูปทรงไปเป็นทรงกระบอก วัสดุที่ใช้เป็นพลาสติกแข็งผิวด้าน ด้านหน้าก็มีโลโก้ KZ Acoustic ส่วนขนาดกำลังดี พกพาใส่กระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกงได้อย่างสบายๆ หยิบจับถือง่ายด้วยน้ำหนักที่เบาเพียง 44 กรัมเท่านั้นแหละครับ สเปคการเชื่อมต่อครับตัวนี้มาพร้อมชิปเซ็ตประมวลผล Realtek 8763 เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.0 ให้สัญญาณที่เสถียรครับ ใช้งานในออฟฟิศที่มีคนอยู่เยอะๆ ไม่มีอาการกระตุกหรือสัญญาณขาด ใส่เดินริมถนนได้ ไม่มีอาการหรือสัญญาณ drop ครับ ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆกับเจ้า KZ ครับ ส่วนการเชื่อมต่อบลูทูธก็ยังทำได้สะดวกเช่นเคย เพียงเปิดฝาเคส หยิบหูฟังออกมา ตัวหูฟังก็จะเข้าสู่โหมด Pairing โดยอัตโนมัติ จากนั้นก็กดเชื่อมต่อที่สมาร์ทโฟนก็เป็นอันเชื่อมต่อได้สำเร็จครับ ส่วนการควบคุมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการควบคุมด้วยระบบสัมผัส โดยรุ่นนี้จะไม่สามารถเพิ่มลดเสียงได้จากตัวหูฟังนะครับ มาดูการใช้งานไมโครโฟนกันบ้างนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน CVC Noise Cancelling เป็นฟังก์ชันที่สามารถตัดเสียงแทรกภายนอกได้ดีกว่าเดิม ทางเราก็ไปทดสอบใช้คุยโทรศัพท์ครับ รอบนี้ก็ใช้รับเสียงพูดได้ชัดเจนมากขึ้น เสียงจากภายนอกก็จะมีแทรกเข้ามาเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้ก็มี test ให้ดูครับ
โอเคครับ ทดสอบไมโครโฟน KZ S2 นะครับที่ริมถนนเหมือนเดิมนะครับ ก็ทดสอบเสียงรับเสียงได้ดีทีเดียวนะครับ มีโหมดตัดเสียงรบกวนเล็กน้อยนะฮะก็น่าจะมีวูบๆไปบ้างทดสอบนะครับ ทดสอบให้ชมครับ เสียงที่ได้ก็ จะประมาณเท่านี้แล้วกันครับ
ต่อกันที่การทดสอบ delay นะครับ ตัวหูฟังก็จะมีฟังก์ชันการเชื่อมต่อ 2 แบบนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลย จะมีโหมดที่เขาเรียกว่า Standard Mode กับ High Performance Mode นะครับก็สำหรับ Standard Mode นะครับ ก็ทดสอบใช้ดู YouTube Netflix เรียกได้ว่า delay น้อยมากๆ หรือว่าถ้าเล่นเกมก็จะมี delay เล็กน้อย ก็เรียกว่าเหมือนกับหูฟัง True Wireless ทั่วไปตามปกติครับ แต่ว่าที่เจ๋งเลยครับก็คือ High Performance Mode ตรงนี้ครับเปลี่ยนโหมดด้วยการแตะที่หูฟังข้างใดก็ได้นะครับ แตะไป 3 ครั้ง ก็จะเข้าสู่โหมด High Performance Mode นะครับ โดยจากการใช้งานครับดู YouTube Netflix ทดสอบแล้วแทบจะไม่มี delay แม้แต่น้อยครับ ส่วนในการเล่นเกมก็แทบจะไม่มี delay เลยเหลือเพียงราวๆประมาณ 0.1 วิเท่านั้นครับเรียกได้ว่าแค่เสี้ยววินาทีเล็กๆเท่านั้น เล่น PUBG ได้สบายตรงนี้ทางเราก็มี test สำหรับ 2 โหมดให้ชมครับ นอกจากนั้นยังมีมาตรฐาน IPX5 มาด้วยนะครับ ใส่ออกกำลังกายกันน้ำกันเหงื่อได้สบายๆ ส่วนแบตเตอรี่ก็เคลมไว้ใช้งานได้ 4 ชั่วโมง และชาร์จเพิ่มที่เคสได้อีกเป็น 18 ชั่วโมง ถ้าใช้งานจริงๆครับก็อยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆ ก็ถือว่าใกล้เคียงตามที่เคลมไว้ครับ มาดูสเปคด้านเสียงกันบ้างนะครับ ก็เป็น Hybrid Driver นะครับ จะประกอบด้วย Dynamic Driver ขนาด 7 มิลลิเมตรและ Balance Armature นะครับ เป็นรุ่น custom ของ KZ ทั้งหมดเลย ปรับจูนเสียงมาอย่างดีให้เบสที่ลงได้ลึกกว่าเดิมอีกด้วย และแนวเสียงก็ต้องบอกว่ามาพร้อมเบสที่จัดเต็มจริงๆสำหรับรุ่นนี้ คนที่ชอบแนวเบสหนักๆ ฟังแล้วน่าจะต้องชอบอย่างแน่นอน โดย detail ของเสียงครับเบสค่อนข้างมีลูกใหญ่ มวลแน่น ลงได้ลึกแบบกระหึ่ม แรงส่งค่อนข้างหนักเลยครับ เป็นเบสที่ออกแนวตูมตามใช้ได้เลย ตัวเบสก็มีความกังวานครับ ส่วนปลายเบสก็เก็บตัวได้ดี รู้สึกถึงอาการขุ่นมัวที่ปลายเสียงเล็กน้อยนะครับ แต่ภาพรวมคือลงได้ลึกจนลืมขนาดตัวหูฟังไปเลย ส่วนของย่านกลางก็ให้รายละเอียดที่ดี เสียงร้องก็จะฟังชัดเจนออกแนวโทนอุ่นนะครับ ส่วนเครื่องดนตรีที่เป็นเบสค่อนข้างออกไปในโทน mid low ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนในย่านแหลมก็ทอดไปได้ไกลพอประมาณไล่ตัวโน้ตได้ตรง ปลายแหลมออกทู่นะครับ ไม่ค่อยพุ่งมาก โดยรวมก็เป็นหูฟังที่เน้นฟังสนุก และมิติจัดว่าอยู่ในขนาดปานกลางถึงใหญ่แล้วครับ เสียงร้องลอยเด่นอยู่ตรงกลางมีดนตรีโอบล้อมครับ โดยรวมจากที่ฟังก็คือเบสนะครับ เป็นย่านที่นำมาเลย เหมาะกับเพลงออกกำลังกายครับ อย่างร็อกเมทัล EDM ฮิปฮอปครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีสำหรับหูฟังตัวนี้ครับ ก็สรุปเลยครับเจ้า KZ S2 True Wireless ก็เป็นหูฟังที่เหมาะกับฟังเพลงหนักๆ เรียกได้ว่าเป็นหูฟังเบสอย่างแท้จริงสำหรับ KZ แล้วครับ หรือจะใส่ออกกำลังกายก็เหมาะกันน้ำกันเหงื่อได้ที่ระดับ IPX5 ที่เจ๋งสุดๆเลยครับก็คือโหมด delay นี่นะครับใส่ดูหนังเล่นเกมได้สบายๆเลยครับก็จะช่วยลดอาการ delay ไปได้เยอะทีเดียว กับราคาเท่านี้เรียกได้ว่าคุ้มที่สุดแล้วครับ ก็ถ้าใครอยากได้เจ้าตัวนี้นะครับก็ติดตามสั่งซื้อได้ที่ www.mercular.com ได้เลย และถ้าใครชอบคลิปเราครับก็อย่าลืมกดติดตามช anel ของเราด้วย และถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ